คุณจะรวยขึ้นเมื่อคุณขายของ สิบสาม อย่างนี้ให้กับคน สิบสาม คนนี้ครับ กลุ่มแรกนะครับคือผู้ชายครับ ผู้ชายมักจะยอมจ่ายเงินในเรื่องอำนาจและความมั่นใจครับ อย่างเช่นนะครับรถหรู นาฬิกาหรู นาฬิกาแพง ฟิตเนส หรือน้ำหอมเป็นต้นนะครับผม กลุ่มที่ สอง คือผู้หญิงครับ ผู้หญิงยอมจ่ายเงินเพื่อ สอง สิ่งครับ คือความสวยและความโดดเด่นครับ เครื่องสำอาง การศัลยกรรมนะครับ เสื้อผ้าหรือสกินแคร์เป็นต้นครับ และลูกค้ากลุ่มที่สามนะครับก็คือกลุ่มวัยรุ่นครับ ยอมจ่ายเพื่อความอินเทรนด์และการยอมรับครับ ซึ่งสินค้าในกลุ่มนี้ได้แก่แฟชั่นครับ มือถือใหม่ๆครับ หรือของสะสมตามกระแสเป็นต้นครับ กลุ่มที่สี่ครับคือกลุ่มชนชั้นกลางครับ เขาจะยอมจ่ายเงินเพื่อให้ชีวิตเขาดูดีขึ้นหรือดูแพงขึ้นนั่นเอง ซึ่งสินค้าที่เขาจะยอมจ่ายก็คือสินค้าแบรนด์เนมครับ คาเฟ่หรูครับ หรือการท่องเที่ยวนั่นเองครับ ลูกค้ากลุ่มที่ห้าครับคือกลุ่มที่คนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จครับ เขาจะยอมจ่ายเงินเพื่อโอกาสแล้วก็ทางลัดสู่ความสำเร็จครับ ซึ่งสินค้าในกลุ่มนี้ก็ได้แก่นะครับ อุปกรณ์หาเงินต่างๆครับผม ธุรกิจหรือหารายได้เสริมนะครับ หรือเครื่องมือที่ช่วยให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งคอร์สเรียนออนไลน์ต่างๆนะครับผม คนกลุ่มนี้ยอมจ่ายครับ และคนกลุ่มที่หกครับคือคนรวยครับผม คนรวยยอมจ่ายเงินเพื่อการรักษาสถานะที่มั่นคง และการป้องกันความเสี่ยงนั่นเอง ซึ่งสินค้าในกลุ่มนี้ได้แก่การลงทุนครับ ประกันครับ อสังหาริมทรัพย์ครับ หรือพวก private club private society ทั้งหลายครับ คนกลุ่มที่เจ็ดครับ กลุ่มผู้สูงวัยหรือคนสูงอายุครับ เขาจะยอมจ่ายเงินเพื่อสุขภาพและเรื่องอายุที่ยืนขึ้นครับผม ซึ่งได้แก่อาหารเสริมนะครับ โรงพยาบาลเอกชนหรือฟิตเนสสำหรับวัยเกษียณเป็นต้นครับ คนกลุ่มที่แปดครับ มนุษย์เงินเดือนในเมืองครับ เขาจะยอมจ่ายเพื่อความสะดวกสบายและการใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้นของเขาครับ สินค้าในกลุ่มนี้ก็ได้แก่อาหาร Delivery นะครับผม คอนโดติดรถไฟฟ้านะครับ หรือบริการทำความสะอาดต่างๆนะครับ ลูกค้ากลุ่มที่เก้านะครับ คือกลุ่มคนรักครอบครัวครับ เขาจะยอมจ่ายเงินเพื่อคุณภาพชีวิตของคนที่เขารักครับ อย่างเช่นนะครับ เรื่องของการศึกษานะครับ บ้านที่ปลอดภัยนะครับ หรือประกันสุขภาพสำหรับลูกๆของเขาเป็นต้นครับ และคนกลุ่มที่สิบ ผู้มีรายได้น้อยครับ อย่างเช่นสาวโรงงาน รปภหรือแม่บ้านนะครับ คนกลุ่มนี้จะยอมจ่ายเงินเพื่อความคุ้มค่าและของที่ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ มือถือที่ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือโปรโมชั่นของใช้ที่จำเป็นนะครับ หรืออาหารที่อิ่มแล้วก็ราคาถูกแบบนี้ครับ เขายอมจ่ายครับ คนกลุ่มที่สิบเอ็ดครับ คือคนที่มีรายได้รายวันครับ เช่นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับ พ่อค้าหรือแม่ค้านะครับ เขาจะยอมจ่ายเพื่อรายได้ที่มั่นคงขึ้นครับ และค่าใช้จ่ายที่ลดลงครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การผ่อนรถครับ หรือของใช้ที่ช่วยให้เขาประหยัดเงินได้ครับ หรือเครื่องมือที่ทำให้เขาเพิ่มรายได้ได้เป็นต้นครับ กลุ่มคนกลุ่มที่สิบสองครับ คือนักธุรกิจครับ เขาจะยอมจ่ายเงินเพื่อการเติบโตและการขยายกิจการครับ สิ่งที่เขายอมจ่ายยกตัวอย่างเช่นนะครับ คอร์สธุรกิจนะครับ หรือที่ปรึกษานะครับ หรือซอฟต์แวร์ช่วยบริหารจัดการ หรือแม้กระทั่ง connection ต่างๆ ที่ทำให้ธุรกิจหรือกิจการเขาเติบโตมากขึ้นครับ และกลุ่มคนสุดท้ายนะครับที่โค้ชบีหยิบยกมาเป็นตัวอย่างในคลิปนี้ก็คือเจ้าของกิจการหรือ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กครับ เขาจะยอมจ่ายเงินเพื่อยอดขายและ การทำให้ธุรกิจเขาอยู่รอดนั่นเองนะครับสิ่งที่เขาจะยอมจ่ายก็คือเครื่องมือที่ช่วยให้เขาขายดีขึ้นครับการตลาดออนไลน์ครับระบบจัดการหลังบ้านและการพัฒนาทีมการบริหารธุรกิจของเขาครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คือ สิบสาม กลุ่มนะครับคนแต่ละกลุ่มยอมจ่ายเงินเพื่ออะไรสำคัญกับชีวิตเขาอย่างไรแล้วธุรกิจของคุณล่ะครับตอบโจทย์เรื่องไหนกับคนกลุ่มไหนอย่างไรบ้างครับลองเก็บไปคิดดูนะครับผม save โพสต์นี้เก็บเอาไว้ครับแชร์โพสต์นี้เก็บเอาไว้ครับคุณจะได้รู้ว่าลูกค้าคุณนั้นเนี่ยยอมจ่ายเงินให้กับคุณในเรื่องอะไรบ้างครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์